สนับสนุนการทำข่าวโดยเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้มากกว่าเงินฝากโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพุธที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 13 นาฬิกา นายอาทร จันทวิมล รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้เป็นประธานในการตรวจเยี่ยมการฝึกลูกเสือว่ายน้ำช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยณสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทองอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขพบว่ามีคนไทยเสียชีวิตจากการจมน้ำปีละมากกว่า 1,500 คน ส่วนใหญ่เกิดจากการว่ายน้ำไม่เป็นหรือไม่รู้วิธีการช่วยเหลือคนตกน้ำอย่างเหมาะสม มูลนิธิอาสาเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จึงจัดโครงการฝึกลูกเสือว่ายน้ำช่วยเหลือคนตกน้ำขึ้นที่จังหวัดอ่างทองจำนวน 250 คน ใช้ระยะเวลาในการฝึก 3 วัน โดยวิทยากรลูกเสือจากมูลนิธิส่งเสริมการลูกเสือแห่งประเทศไทย โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนครปฐม สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอ่างทองและสวนสยามทะเลกรุงเทพ จากนั้นผู้ปฏิบัติงานแทนพระองค์เดินทางไปยังศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในเขตโรงเรียนตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ตรวจเยี่ยมการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้สู้ภัยน้ำท่วมเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสืบเนื่องจากการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ตำบลโผงเพงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบอุทกภัยในการดำรงชีพสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในศูนย์การเรียนรู้สู้ภัยน้ำท่วมเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยดังนี้ การฝึกว่ายน้ำสำหรับประชาชนที่ว่ายน้ำไม่เป็น การช่วยเหลือชีวิตปลาและกบสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของน้ำอย่างกระทันหัน การแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆจากปลาเช่นปลาร้าปลาแดดเดียว การทำปุ๋ยชีวภาพจากเศษปลา สาธิตการปลูกชะอมและขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายหลังจากนั้นผู้ปฏิบัติงานแทนพระองค์เดินทางไปยังหมู่ที่ 5 ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ลงเรือของกรมเจ้าท่า ตรวจกระชังเลี้ยงกบลอยน้ำเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ที่มูลนิธิอาสาเพื่อพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหากบตายในกระชังขณะน้ำท่วมโดยสร้างกระชังบกบนแพแล้วเลี้ยงด้วยน้ำประปา ป้องกันน้ำสกปรกจากเศษอาหารและยารักษาปลาในกระชังด้วย จักรวุธ ปุนวามะระสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองถ่ายภาพว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุรวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน